เขารู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี้ยค่ะ มันเป็นความสัมพันธ์ที่สบายใจ หรือคุณคือความสบายใจของเขานะคะ และเขาก็อยากเป็นความสบายใจของคุณด้วย แต่เขาคนนี้อาจจะเป็นคนที่ไม่ค่อยแสดงออก เก็บความรู้สึกนะคะ แต่เขาชอบคุณ จากที่เราเห็นเนี่ยชอบแน่นอนนะคะ เขาอยากให้ความยุติธรรมกับคุณหรือความสัมพันธ์เนี้ย เขารู้ว่ามันมีบางสิ่งบางอย่างที่ไม่ค่อยยุติธรรมเท่าไหร่ แต่เขาจะทำให้ดีขึ้นนะคะ คุณคือความสุขของเขา คือโลกอีกใบของเขา หรือ คือโลกของเขาอะ โลกที่เต็มไปด้วยรอยยิ้มนะคะ แต่ตอนนี้ไม่แน่ใจว่าเขามีความรู้สึกผิดอะไรกับคุณหรือหรือเปล่า หรือมีความเสียอกเสียใจ ถ้าคุณทะเลาะกัน ถ้าคุณมีปัญหา ถ้าคุณเลิกลากัน ถ้าคุณจบความสัมพันธ์เราบอกเลยนะ ตอนนี้เขาเสียใจนะคะ เสียใจเพราะเขารักคุณมาก หรือถ้าเขาเป็นคนที่มีครอบครัวอยู่แล้ว มีคนรักอยู่แล้ว มีแฟนอยู่แล้ว เขาเสียใจนะที่ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาอะค่ะ มันไปไม่ได้ไกลกว่านี้ จริงๆเขาอยากไปไกลกว่านี้ อยากให้ความสัมพันธ์เนี้ยไปได้ไกล ไปได้ตามใน ไปได้แบบถึงขั้นแบบอยู่ด้วยกันสร้างครอบครัวสร้างอนาคตนะคะ อยู่ด้วยกันจนแก่จนเฒ่าเลย บางคู่เนี่ยเขาอยากแต่งงานกับคุณด้วยซ้ำนะคะ หรือบางคนเนี่ยมีการวางแผนในการแต่งงานแล้ว แต่อยู่ๆก็มีประเด็นเรื่องของการทะเลาะกัน ผิดใจกันเลิกลากันเกิดขึ้นนะคะ ความรู้สึกมันก็เลยกลายเป็นว่าความรู้สึกทั้งดีใจและเสียใจ ใน เอ่อ เขาอาจจะดีใจที่เคยเจอได้เจอคุณ ได้มีความสุขร่วมกับคุณ แต่อาจจะเสียใจถ้ามันมีเหตุในการเลิกลากันไป นะคะ มันน่าจะประมาณนี้ แต่ถ้าคุณมาถามเกี่ยวกับคนที่มองมองกันอยู่นะคะ ยังไม่ได้มีสถานะหรือว่าคุยกันอยู่ คุยคุยกันอยู่เนี่ย เขารู้สึกอย่างไร เขารู้สึกชอบคุณนะคะ แล้วก็ชอบมากๆถึงขั้นที่ อยากจะให้ความสัมพันธ์มันดำเนินต่อไป แต่ที่ผ่านมาเขาอาจจะทำให้คุณเสียใจผิดหวัง มันก็เลยกลายเป็นว่าเขาไม่แน่ใจว่าคุณเองเนี่ย ยังจะอยากไปต่อกับความสัมพันธ์นี้ไหม หรือสถานการณ์ในความสัมพันธ์นี้ค่ะ มันจะแก้ไขได้หรือเปล่า มันจะแก้ไขอย่างไร นี่คือสิ่งที่แบบมันติดอยู่ในใจเขานะคะ